ลือ Honda Freed เตรียมพัฒนาสู่รุ่นที่ สาม ในปี สองพันยี่สิบ Honda Freed นั้นน่าเสียดายที่ไม่ได้ไปต่อในการจำหน่ายในประเทศไทย แต่ทาง Honda เองยังคงมีการผลิตโมเดล Freed สำหรับตลาดประเทศญี่ปุ่น รวมไปถึงไต้หวันและประเทศจีน ซึ่งมีการพัฒนาต่อเป็นเจเนอเรชันที่ สอง ในปี สองพันสิบหก และยังคงผลิตมาจนถึงปัจจุบัน โดยทางสื่อยานยนต์ชื่อดัง Spider เซเว่น ก็มีการคาดเดาว่า Honda เองน่าจะมีการพัฒนา Freed สู่เจเนอเรชันที่ สาม ภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ และได้ทำการ render ภาพร่างอย่างไม่เป็นทางการของตัวรถออกมาให้เราได้เห็นกัน โดยยังคงเน้นพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวาง โดยจะยังคงมีแบบที่นั่ง สาม แถวสำหรับ เจ็ด ที่นั่ง และเบาะนั่งแบบ สอง แถวสำหรับ ห้า ที่นั่ง ซึ่งคาดว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจากโมเดลปัจจุบัน สิ่งที่น่าจะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือรูปแบบของงานดีไซน์ที่จะมีการปรับให้เข้ากับยุคสมัย โดยที่เสาเอเอียงเล็กน้อย หน้าต่างด้านลำตัวมีขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งแสดงขนาดของพื้นที่ใช้สอยได้อย่างชัดเจน งานออกแบบส่วนหน้าจะมีการผสมระหว่างฟิตและเวสเซล ในส่วนของเครื่องยนต์นั้นคาดว่าทางค่ายปีกนกจะใช้งานเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ ลูกสูบ ให้กำลัง เก้าสิบแปด แรงม้า พร้อมกับมอเตอร์ขับกำลังไฟฟ้า อี เอช อี วี สอง ชุด ซึ่งจะส่งกำลัง หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า ประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงและสมรรถนะการขับขี่จะพัฒนาจาก ไอ ดี ซี ดี แน่นอนว่ายุคสมัยนี้เป็นเรื่องของการเชื่อมต่อแบบไร้รอยต่อของ Honda น่าจะจับเอาระบบ Honda Connect ที่มีความเข้ากันได้ของ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมติดตั้ง Honda Sensing รุ่นล่าสุดเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน โดยมีกล้องหน้ามุมกว้างรวมกับเซ็นเซอร์โซน่า แปด ตัว ซึ่งจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยได้อย่างมาก พร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ทันสมัยมากมายบนตัวรถ คาดว่า Honda จะเปิดตัว Freed รุ่นที่ สาม ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง และจะจำหน่ายตัวรถในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม โดยมีตลาดหลักเป็นประเทศญี่ปุ่น ส่วนประเทศไทยนั้นยังไม่มีการเปิดเผยแผนงานณตอนนี้ ซึ่งเรารู้กันก็ตอนที่รถเปิดตัวจริงออกมา หรือผ่านแผนงานประจำปีของทางค่าย อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ